เงินกับความรักเลือกอะไรแม่ทั้งสองสิคะ มีการเงินแต่นิสัยแย่ก็ไม่เอา ฉันเอาทั้งหมด แต่ฉันเอาเงินมาก่อน ฉันเอาเงินมาก่อน ผู้ชายที่มีศักยภาพมาก่อนแล้วความรักความโรแมนติกมันสร้างได้ จริงป่ะ เธอจะเอาความโรแมนติกแบบไหนอะเธอว่าไม่เอาเงินหรอกแม่เอาความรักโรแมนติก ฉันให้เธอจินตนาการนะ โรแมนติกแบบไหนที่เธอต้องการ ดอกไม้หนึ่งดอก ดอกกุหลาบให้คุณครับหนึ่งดอก อันนี้ความโรแมนติกที่ไม่มีเงินนะ ความโรแมนติกที่มีเงินคือเปิดห้องมาดอกไม้พันดอก แล้วเปิดประตูออกไปเป็นวิวที่ปารีสหอไอเฟล โรแมนติกไหมคะ เธออยากได้ดอกไม้หนึ่งดอกก็ไปสิ ฉันอยากได้ดอกไม้พันดอกกับวิวปารีส ผู้ชายกระจอกทำให้ฉันได้ไหมล่ะ ทำให้ฉันโรแมนติกแบบนี้ได้ไหมล่ะ เวลาคุณเจอแต่ผู้ชายที่สนใจแต่อาชีพของคุณ นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องการบางอย่างจากคุณ จบมา เคลียร์นะ ดังนั้นผู้ชายรวย ผู้ชายที่มีศักยภาพจริง ๆ เขาไม่สนใจเขา don't care คุณฟังนะลูก แม่ถ้าหนูมีผู้ชายกระจอกล่ะหนูทำยังไงหนูไม่อยากเลิกเขา ถ้าหนูมีผู้ชายกระจอก หนูต้องหาอีกคนนึง นั่นหมายความว่าเขาจะต้องทำงานหนัก ถ้าเกิดว่าเขากระจอกอ่ะเขาทำงานได้ครึ่งหนึ่งของผู้ชายรวยเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นผู้ชายสองคนเขาจะหาเงินให้คุณสองทาง นั่นเท่ากับผู้ชายรวยหนึ่งคน แต่เราจะเอ๊ะยังไงอยู่นะ หาสามีสองคน เอ๊ะยังไงอยู่นะ ชีวิตอะ <laughs> ใช่ไหม ถ้ามันไม่พอสำหรับคุณนะคะ หาคนที่พอดีสำหรับคุณอย่าไปหาผู้ชายสองคนมานะคะ มาทำเงินให้คุณ พูดแบบยกตัวอย่างให้ขำๆ แล้วก็ผู้ชายกระจอกนะคะ เขาก็จะรู้ว่าเขาสามารถเนี่ยโน้มน้าวคุณให้มีเพศสัมพันธ์ได้ฟรี เพราะเขาคิดว่าผู้หญิงก็คงจะต้องการมีเพศสัมพันธ์ มีเซ็กกับเขาเช่นเดียวกันเหมือนที่เขาคิด เหมือนกับมันแฟร์ๆทั้งคู่ผมก็ได้คุณก็ได้อะไรประมาณนั้น เขาคิดอยู่แค่นี้ แต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ค่าเฉลี่ยของผู้ชายทั่วไปจนถึงยากจน ที่อยากชวนเดทก็เพราะว่าเขาคิดว่าผู้หญิงควรจะเป็นฝ่ายที่ยอมเสียสละให้กับเขา นะคะ หรือได้อะไรฟรีๆโดยไม่มีอะไรมาให้เธอเลย อยากเดทกับผู้หญิงเอาง่ายๆ อยากมีแฟน อยากเดทกับผู้หญิง แต่ไม่มีปัญญาเลี้ยงเขา แล้วคุณจะเอาไหมอะไปออกเดทกับผู้หญิง แล้วยังให้ผู้หญิงจ่าย คุณคิดว่าผู้หญิงจะคิดยังไงกับผู้ชายอะ เวลาดูผู้ชายดูตั้งแต่ออกเดทแล้วค่ะ ไม่ใช่มานั่งโหบางคน ผมอยากจะลองใจคุณ ผมอยากรู้ว่า ถ้าผมไม่จ่ายคุณคุณจะคิดยังไง ผมไม่ได้มองหาผู้หญิงที่มาเอาเงินจากผม อันนี้แม่งไม่มีเงินชัวร์ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นที่จะมานั่งลองใจใคร ถ้าออกเดทกับกูแล้วมึงไม่จ่ายโอ้สวัสดีค่ะ แค่นั้นเอง ก็ดูผู้ชายตั้งแต่เดทแล้วค่ะ จะให้ดูตอนไหน ดูตอนที่มันเป็นพ่อของลูกเหรอ เธอจะยอมขนาดนั้นเหรอ ฉันไม่เอาอ่ะ ฉันไม่เอากีฉันไปเสี่ยงอ่ะ เธอจะเอากีเธอไปเสี่ยงก็เรื่องของเธอ แต่ฉันไม่เสี่ยง เดทแรกประทับใจมากเลยค่ะ ผู้ชายไม่จ่ายเงิน เขาอาจจะลองใจเรา มีลูกกันก็ได้ค่ะ ก็เลยแบบ ก็ดูใจเขาระยะหนึ่ง ตอนเป็นแฟนเขาก็ไม่เคยจ่ายอะไรเลยค่ะ ดีมากเขาแบบลองใจเรานานมากเลยนะคะ คุณแม่ พอมีลูกคิดว่าเขาจะจ่าย คิดว่าเขาจะเปย์ มีลูกหนูจ่ายค่าเทอมหมดด้วยตัวเองด้วยเลยค่ะ ภูมิใจมาก อยากเอากีไปเสี่ยงก็เชิญ แต่ความเสี่ยงอะไม่ใช่แค่กีเธอหรอก ลูกของเธอ อนาคตอันอนาถาของเธอ